สวัสดีครับผมเซลล์คุงนะครับ วันนี้นะครับเซลล์คุงนะครับมีบัตรงานเข้างาน Motor Show นะครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สอง เมษายนนะครับใครยังไม่ได้จองนะครับโทรกิ้งมาหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า ห้า มาหาผมที่หน้างานได้เลยนะครับจะมาจองกับผมโทรกิ้งมาเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปให้ได้เลยที่หน้างานนะครับผมนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจยังไม่ได้จองโทรมาหาผมได้เลยส่วนลูกค้าที่ออกรถกับผมไปแล้วเอ้ยอยากได้บัตรเข้างานไม่เป็นไรครับโทรหาผมผมก็จัดให้ได้เหมือนกันนะครับติดต่อเข้ามานะครับจองในงาน Motor Show เฮ้ยมีโปรดีไหมผมบอกได้เลยครับโปรตอนนี้เหมือนกันนะครับโปรเดียวกันนะครับจองก่อนงาน Motor Show ก็โปรเดียวกันนะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับส่วนโปรของ Finance นะครับเดี๋ยวอันเนี้ยก็จะมีพิเศษเกี่ยวกับโปรข้าราชการมากกว่านะครับถ้าลูกค้าเป็นบุคคลทั่วไปนะครับก็อาจจะยังไม่มีโปรอะไรที่พิเศษกับเกี่ยวกับการผ่อนนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้เจอกันนะครับผมที่บูธ Motor Show นะครับผมเนต้านะครับผมรังสิตนะครับผมเซลล์คุงตามหาได้เลยนะครับผมเซลล์คุง